เรามาดูภารกิจที่ 4 กับการช่วยตัวประกันในค่ายลูกเสือกันต่อเลยครับ
เอาใครต่อไปที่จะมาออกตอบคำถามครับ
ผมครับ
โอ้โห งานนี้คุณปู่สุนัยขออาสาเองเลยครับแหมดูท่าทางแกจะมั่นใจกับภารกิจนี้ซะด้วย แต่คุณปู่จะช่วยหลานเฟียสได้หรือไม่นั้น ต้องมาดูกันต่อเลยครับ
คำถาม มีอยู่ว่า กรุงเทพมหานครมีกี่จังหวัดครับ
แหมเจอคำถามง่ายๆแบบนี้ ผมว่าตอบเข้าไปดังๆเลยดีกว่าครับคุณปู่
มี75จังหวัดครับ
ฮะอะไรนะครับกรุงเทพมี 75 จังหวัดคิดให้ดีๆก่อนไหมครับคุณปู่
ผิดครับ
50 เขต
แหมงานนี้หลานเฟียสจะโดนถอดชิ้นในอีกเลยครับเนี่ย อย่าบอกนะครับว่าจะเป็นแหมที่แท้ก็เป็นรองเท้านี่เองครับอ้าวไม่เป็นไรครับลองใหม่กันแล้วกัน
คำถามมีอยู่ว่ากรุงเทพมหานคร มีกี่จังหวัดครับ
คิดให้ดีนะครับคุณปู่
มีจังหวัดเดียวครับ
ถูกครับ
โอ้โหเล่นเอาใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียวครับคุณปู่เอ๊ะว่าแต่ใครจะเป็นผู้กล้าคนต่อไปเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาให้หมดตัวเลยทีนี้
อ๋อ
นานป้าแขกของเราขออาสามาช่วยหลานเฟียสด้วยตัวเองเลยครับงานนี้
นี่คือผู้อาสาคนใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คำถามมีอยู่ว่า วันที่12ของเดือนธันวาคมมีกี่วันครับ
แหมวันที่ 12 ของเดือนธันวาคมครูฝึกนี่ก็เข้าใจหาคำถามซะจริงๆครับอ้าวอย่าลังเลครับคุณป้าตอบครูฝึกเข้าไปเลยครับ
มี1 วันค่ะ
ถูกครับ
มันต้องอย่างนั้นสิครับคุณป้า
เอาคนต่อไปครับ
เอาละครับอาม่าเดินออกมาแบบนี้ท่าทางจะเป็นห่วงหลานเฟียสมากเลยนะครับนั่นมีรูปศีรษะปลอบใจซะด้วยต้องมาดูกันแล้วล่ะครับว่าอาม่ากับหลานทีเน่จะช่วยหลานเฟียสได้หรือไม่
อาม่าช่วยด้วย
หันไปทางทิศเหนือ แล้วหมุนรอบตัวสองรอบเป็นทิศอะไรครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆครับอาม่าลองคิดดีๆก่อนครับคำถามนี้ไม่น่าจะยากเกินไปนะครับเนี่ย
หันไปทางทิศเหนือ แล้วหมุนไปสองรอบเป็นทิศอะไรครับ
ทิศนี่เหรอวะ
ฮะอะไรนะครับทิศนี่มันทิศไหนเลยครับอาม่าจะเหนือใต้ออกตกเอาให้มันชัดๆสิครับ
ทิศตรงนี้ทิศอะไรอ่ะ
ตะวันออกใช่ไหมครับ
ทิศนี่อ่ะ
เอาผิดครับผิด
โอ้โหอาม่าตอบมาแบบนี้หลานเฟียนถึงกับเซ็งเลยทีเดียวครับใจเย็นๆครับอาม่าตั้งสติให้ดีและตอบใหม่
โอ้ยไม่รู้เรื่องเลย
อ้าวอย่าเพิ่งถอดใจสิครับอาม่าลองตอบดูอีกสักครั้งครับ
ข้อนึงครับคำถามมีอยู่ว่า หันหน้าไปทางทิศเหนือ
อย่าไปทิศเหนือทิศใต้
และ ไม่เป็นไรครับฟังคำถามใหม่ครับใจเย็นๆครับหันหน้าไปทางทิศเหนือ
ไม่รู้เรื่อง
และหมุนรอบตัวเองสองรอบเป็นทิศอะไรครับ
ทิศเหนือ
แหมมีพลายกระซิบซะด้วยครับว่าแต่เมื่อกี้คุณปู่เพิ่งตอบผิดไปแต่เชื่อได้หรือไม่ครับเนี่ย
ทิศอะไรวะทิศอะไร
เอาลองหมุนดูครับลองหมุนดู
ทิศเหนือ
ดีเหมือนกันลองหมุนตัวให้รู้เลยดีกว่าครับ
สองรอบจะเป็นทิศอะไรครับครับหมุนไปด้านไหนก็ได้ครับหมุน
นั่นแหละครับถูกต้องแล้วอาม่าหมุนมาแบบนี้แล้วจะตอบถูกไหมครับเนี่ย
เหนือลมเลย
ทิศเดิมทิศเหนือ
แล้วเป็นทิศอะไรครับ
ทิศเหนือ
ไม่ใช่ครับ คำตอบ คือทิศเดิมครับผิดครับผิดตอบเมื่อกี้นี่ผิดครับ
จะทิ้งผมแล้วเหรอครับช่วยอะไรดิ
โอ้โหเจอคำตอบแบบนี้เข้าไปลูกหมูของหลานเฟียสถึงกับเดินหนีกันเลยทีเดียวครับตอนนี้ก็เหลือแต่อาม่ากับหลานนีเน่เท่านั้นที่จะช่วยหลานเฟียสออกมาให้ได้ถ้าขืนตอบผิดไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็ไม่อยากจะนึกสภาพของหลานเฟียสเลยละครับ ตอนนี้อาม่าและหลานนีเน่นี่ก็พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่เลยครับ
ผิดครับ
แต่ตอบครั้งแล้วครั้งเล่าก็ยังไม่ถูกสักที
ตอบแล้วผิดนะครับ
แม่หลานนีเน่นี่ก็ขยันตอบจริงๆครับส่วนหลานเฟียสนี่ก็ขยันถอดเหมือนกันแล้วไม่รู้ว่าสภาพหลานเฟียสตอนนี้แทบจะไม่เหลืออะไรให้ถอดแล้วเลยครับคงต้องมาลุ้นกันว่าอาม่ากับหลานนีเน่จะช่วยหลานเฟียสผ่านด่านที่3นี้ไปได้หรือไม่
ในเมื่อตอบผิด
ไม่ครับ
ตอบคำถามข้อใหม่นะครับ ต่อไปถามว่าพยัญชนะชอชิง ตัวที่เท่าไหร่ครับ
ใจเย็นๆครับหลานนีเน่ค่อยๆนับครับ
พยัญชนะชอชิง
โอ้โหตอบเสียงดังฟังชัดทีเดียวครับแต่ดูหน้าตานี่ไม่ค่อยจะมั่นใจสักเท่าไหร่ครับ
ถูกครับ
โอ้โหในที่สุดอาม่าและหลานนีเน่ก็ tag team กันช่วยหลานเฟียสผ่านด่านนี้ไปจนได้ครับงานนี้เล่นเอาหัวหน้าหมู่ผู้เสียสละของเราเกือบจะล่อนจ้อนกันเลยทีเดียว
เกือบจะถกกางเกงเล่าเลย
หลานเฟียสกับโผล่เข้ากอดน้องสาวด้วยความดีใจถือเป็นภาพที่น่ารักมากทีเดียวครับแต่ภารกิจตะลุยด่านลูกเสือยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับเพราะอาม่าหลานเฟียสและหลานนีเน่ยังมีภารกิจในด่านที่4ซึ่งจะเป็นด่านสุดท้ายให้ตะลุยกันต่อไปชมกันเลยครับ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายที่จะเป็นด่านตัดสินในภารกิจครั้งนี้แล้วล่ะครับ
ทุกคนพร้อมไหมครับ
ไม่พร้อมหรอก
พร้อม
ใครพร้อมจะไปเข้าป่าผมบ้างครับ
ฮะอะไรนะครับเข้าป่าโอ้โหจะเข้าไปทำอะไรตอนดึกๆดื่นๆแบบนี้ล่ะครับ
ก็หนูว่าไปคนเดียว
แล้วใครจะไป
แกก็ไปไม่ไหวแล้ว
แล้วผมจะผ่านภารกิจ
ทั้งวันเราไหวเหรอ
แล้วผมจะผ่านภารกิจไงครับ
หนูก็ต้องไปคนเดียวแหละมันมืด
โอ้โหจะเข้าไปคนเดียวจริงๆเลยครับเนี่ยดูท่าทางภารกิจในด่านที่4นี้จะไม่ง่ายซะแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรผมไปเองก็ได้
โชคดีครับ
โอ้โหดูท่าทางหลานเฟียสจะมุ่งมั่นกับภารกิจในด่านสุดท้ายมากครับถึงขนาดยอมเข้าป่าไปคนเดียวต้องถือว่าใจเด็ดมากทีเดียวครับ อ้าวแล้วไหนบอกว่าจะเดินเข้าป่าไปคนเดียวแล้วนั่นไปไหนล่ะครับ
ผมขอแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ คือผมมาทำภารกิจหลานปู่กู้อีจู้นะครับผมต้องการอาสาสมัครไปเดินป่าผมคนหนึ่งนะครับ
อ๋อที่แท้ก็มาหาเพื่อนไปเดินป่าด้วยกันจากกองลูกเสือที่มาเข้าค่ายที่นี่นั่นเองครับ เอ๊ะว่าแต่จะมีใครไหมครับเนี่ยที่จะเป็นผู้กล้าไปเข้าป่ากับน้องเฟียส
ไม่ใจนะครับ
เอาละครับในที่สุดก็มีผู้อาสาไปเข้าป่ากับหลานเฟียสเป็นน้องเนตรนาลีคนนี้นั่นเองครับโอ้โหต้องถือว่าใจกล้ามากทีเดียว
อันนี้ก็ โอเค เขา
แหมได้คู่หูเนตรนารีมาเป็นเพื่อนแบบนี้หลานเฟียสก็ไม่รอช้าครับมุ่งหน้าไปปฏิบัติภารกิจในด่านที่ 4 ทันที
พี่ระวังหินนะเพราะในป่ามันมองไม่ค่อยเห็นมันไม่ใช่ตอนกลางวันนี่เป็นตอนคืนเกือบ3 ทุ่มแล้วด้วย ครูฝึกเขาบอกจะรอเนาะ
สงสัยเขาจะรออยู่ข้างหน้าแล้วมั้ง
พี่แอนมีฟังเนี้ยมีแฟนยังครับ
ยังเลย
โอ้โหหลานเฟียสครับนี่มันถามเกี่ยวกับภารกิจตรงไหนเนี่ยตอนนี้เราจะช่วยกันหาครูฝึกให้เจอก่อนดีกว่าไหมครับ
เราน้องๆอ่ะ
พี่ ผม เกือบจะเรียกว่ามีก็ได้นะแต่ว่า ยังเป็นเด็กป.6 อยู่ยังไม่ถึงวัยอันควร
จริงครับเราเนี่ยยังไม่ถึงวัยอันควรว่าแต่คุยกันเรื่องแบบนี้เมื่อไหร่จะหาครูฝึกเจอเลยครับเนี่ย
เฮ้ยอะไรข้างหน้ามีไฟ
นี่เหมือนเป็นแสงไฟนะ พี่ว่ามันต้องไม่ใช่ไฟธรรมดาแน่นอนเลย
แล้วมันเป็นไฟเอ๊ะตรงนั้นก็มี โถ นึกว่าอะไรเฮ้ยพี่สวนมันก่อนแล้ว
โอเคเราสวดมนต์ก่อนดีกว่า
อ้าวแล้วน้องเฟียสนี่ไปเจออะไรเข้าครับถึงกับต้องสวดมนต์ด้วยเลยครับเนี่ย
บุรพาทัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกาพยังวิวันชัย
โอ้โหบรรยากาศนี่น่ากลัวทีเดียวครับรีบเดินไปดีกว่าครับหลานเฟียสอย่าหันไปมอง
อรดีรัสมิพระพุทธคุณะอรดีรัสมิพระธรรมเมตัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวแล้วนั่นสวัสดีใครล่ะครับไม่เห็นมีใครเลยอย่าบอกนะครับว่าเป็น
เชิญฮะ
ครับ
โอ้โหที่แท้ก็เป็นครูฝึกที่รอหลานเฟียสอยู่นั่นเองครับ
มีคนมารอแล้วเราไม่ต้องกลัวแล้วใช่ไหมครับ
นั่นแน่ใจได้ยังไงล่ะครับว่าไม่น่ากลัวดูสถานที่ซะก่อนด้วยครับหลานเฟียส
เชิญเข้าไปด้านบนครับ นะฮะ
ครับ ขึ้นมาครับ
ครับ นะฮะอันดับแรกเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
บ้านหลังเนี้ย เป็นบ้านเก่าแก่นะฮะ
ดูจากไม้ก็น่าจะรู้ครับ
ครับผมเป็นบ้านของท่านหม่อมหลวงนะฮะ
อ๋อ ผมรู้แล้ว
วีระชัยฮะ
ใครครับ
ครับท่านได้เป็นผู้กำกับลูกเสือนะฮะ
ใครพิชนาต่อ
ครับนานแล้วนะฮะพอดีท่านสร้างไว้ เอาไว้หวังเพื่อจะอยู่เนี่ยหลังเกษียณอายุตัวเอง นะฮะแล้วท่านก็ได้เสียชีวิตที่บ้านหลังนี้แหละครับ
โอ้โหแค่ฟังประวัตินี่หลานเฟียสถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียวครับว่าแต่ภารกิจนี้เขาจะให้ทำอะไรกันล่ะครับเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยท่านชอบกิจการลูกเสือนะครับ
ก็น้ำ ครับ
ค่ะ
ท่านมีเครื่องแบบลูกเสือเนี่ย ท่านรักมาก
เต็มยศ เต็มยศป่ะครับ
นะฮะ อุปกรณ์และเครื่องแบบของท่านเนี่ยท่านชอบมากคือวอกเกิลภารกิจของเราครั้งนี้นะฮะ
หาวอกเกิล
ถูกต้องครับ เชิญครับ
ฮะเดี๋ยวนะครับอย่าบอกนะครับว่าจะให้หาวอกเกิลในนี้จริงๆหรือเนี่ย โอ้โหทำไมอยู่ดีๆไฟดับไปอย่างนั้นเลยครับนี่ขนาดยังไม่เริ่มต้นภารกิจเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้หลานเฟียสจะหาวอกเกิลได้สำเร็จหรือไม่ช่วงหน้ามาดูกันต่อครับ